ค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อนี้ย่ามคำเนาะค่ะเนาะมา หน้าเช่นเคยพบกับคุณยายถาผ้าลุยสวน พอดีมาหน้า น้ำเต็มบ่อแหนแดง ก็เลยว่าสิลงไปตักเอาแหนแดง <laughs> พอดีลูกค้าลุงตาเพิ่นมา เบิ่งแหนแดง เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดซอยนี่พานี่หมูบน้ำเลยนี่เรามาเฮ็ดซอย เดี๋ยวย่างไปไกลๆเพิ่นเบิ่งก่อนว่ามันเป็นยังไงก็เลยตักแหนออกจาก อ่ากระชังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิได้เฮ็ดใหม่ กระชังล่มหมูบจูบผูบเลย เดี๋ยวคอยเดินไปยายก็ลุยน้ำมาได้นี่ คน ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะลุงตา
ครับ
โอ้น่ะลุงตาเอารายงานตัวแน่นี่
เออมาเห็นแหนแดงกับจากซอย
จ้าน่ะลุงตาหัวหน้าเกษตร หัวหน้าเกษตรในหมู่บ้านนี่แหละค่ะเพิ่นมาเกษตรทฤษฎีใหม่
ไอ้โคกน้องนา
อันนี้คือตาเทพ
โคกน้องนา
อืม
เต็มเต็มเต็ม
จ้าไหนดูไหนดู โอ้โห
พอแล้ว
อยากสัมภาษณ์ลุงตาเบิ่งลุงตาเป็นยังไงเห็นแหนแดงคุณยายถาเราเป็นยังไง
โอ้ยคุ้มใจ
อ่า
เกินร้อยเลย เห็นสมบัติ
เตือนลอยเลยพะนะ
สมบัติคือ
อืม
ล้ำค่า
<laughs> สมบัติลำคาเลยพะนะให้เบิ่งกันน่ะป๊าดคืองามคักงามแน่แท้ลุงตา
งามปันสาวสมน้อย
หลายสั้นเลย
สาวสมน้อยบ่ปัน
จ้าต่อไปก็สิได้ไปสัมภาษณ์สวนลุงตานี่ตัว เราก็เฮ็ดคือกันลุงตาลุงตาเอาใส่เอาใส่ถุงมาเลยเอาใส่
มันบ่มีน้ำใส่หรอกไป
ไป ตาตาตาจิบจิบเย็บจับ
เออครับครับครับไป ไป
เออไปบ้าน ได้สิบกระตาพุ่นละ
โยมเดี๋ยวตอก
อืม
ดีๆ
อ่า
คันเฮ็ดแบบเนี้ยตอกคันโคกไว้แบบนี้ก็เฮ็ดได้ยาว
เบิ่ง งามคักงามแน่ฟูนุ่ม ฟูนุ่มนี่แหละลุงตาที่เพิ่นชอบ ฟูนุ่มหลายสั้นลากเง้าลากสีดำ เอาเสียที่แต่น้ำท่วมมายาก เอาบัดนี้ไปชมเบิ่งบ้านเพิ่น มีหลายตะกร้าได้หลายตะกร้า เมื่อนี้ลุงตาเราก็จะเอาไปเพาะพันธุ์ขยายน้ำ ให้เราถุงปุ๋ยหนึ่งเลย เมื่อนี้จะให้ลุงตาถุงปุ๋ยหนึ่ง เอาให้พ่อใจเลย นะเลี้ยงไล่ไส้ไว้
ได้เฮ็ดซอยดีใจได้แล้วนี่
อย่าไปอีกตาอย่าไปอีกเพิ่น
ได้เฮ็ดซอยก็ดีใจแล้ว
เอาลุงตาเทใส่อันไหนที่มัน
ภูมิใจภูมิใจ
อืม โอ้ย เมื่อนี้มีลูกค้าสั่งยี่สิบกิโล ก็เลยว่า ตั้งอยู่นี่ละสิให้ เอาไปให้ลูกค้าพรุ่งนี้ส่งพรุ่งนี้ส่งค่ะ เอาลุงตาเทเอาเลยตาหนึ่งใส่ถุงปุ๋ยนั่นถุงปุ๋ยเตรียมให้
ครับครับ
อืม ก็เลยว่า สิให้เบิ้งนี่ละคือมางามได้งามดีแต่ลุงตาแล้วว่าหน้างามเลยว่าสั่น มางามเลย
แตกแล้วต้น ต้องหา ถังไม่แล้ว
เคาะดู พูดนะคะหลายสั่น หลายสั่นห้ากะหลาย ลากกันยาว พร้อมที่สิขยายพันธุ์ แม่พันธุ์เลยเด้นี่ อ่า ลูกค้าที่สั่งมากก็เตรียมรับเลยเลยค่ะส่งส่งเหมือนเจ้า อ่าแต่แถวภาคอีสานก็สองวันรับเลย
ยากต้นนี้
โอเคเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ก็คำจักหน่อย
โอ้ลองไล่ไล่แก่
คำจักหน่อย คิดว่า แต่ผู้ใดอยากเฮ็ดไร่ได้ อยากมีไร่ได้เสริมนี่คิดว่าแหนแดงนี่โอเคเลยค่ะ ลดต้นทุน อ่าเอาให้ปลากินเอาให้ไก่กินเอาให้สัตว์กิน แล้วก็เฮ็ดปุ๋ย ทุกอย่าง ลูกตาเข้าใจเรื่องแหนแดงดีหรอไป หืม
เดี๋ยวสิมาศึกษา
<laughs> ลุงตาเพิ่นเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะค่ะเนาะเพิ่นมาศึกษา
โคกหนองนา
อ่าเป็นโคกหนองนา
โมเดล
อ่าโคก
ลูกสาวเป็นผู้
อ๋อโคกหนองนาโมเดล
เดี๋ยวนี้มีไอ้พวกนักเรียนในมาเรียนอยู่เจ็ดไร่วิถีชาวบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวขันมันบ่มีโควิดมันมาหลายชุดอยู่
อยากอยากบอกให้เพิ่นฟังแน่ว่า ที่
เดี๋ยวกันสิ
อ่ะอีหยังกันแนะนำเหมือนกันนะคุณครูถาก็เว้าบ่ชัดเอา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 ออกลงเลยปะ
อันไหน โคกหนองนาไอ้ที่ทฤษฎีนายหลวงล้อเก่าล่ะ
อ่า
เพราะว่าอำเภอพะยัคฆ์เป็นจุดแรก
อืม
อาจารย์ยักษ์มา มาเป็นผู้เปิดงานให้
อืม ค่ะ
เกี่ยวเขาเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่อาจารย์ยักษ์
โอ้อาจารย์ยักษ์บ่ ธรรมดาเด้อนี่บ่มีไผได้พอเด้
นั่นล่ะ นี่ล่ะเกี่ยวเขาเพิ่นว่าสิมากินข้าวไหม้ปลามันในโคกหนองนามูลมังตายายซื้อ
แม่ อ๋อ เอออ๋อมูลมั่งตายายเดี๋ยวคุณยายถาพาลุยสวนกะสิไปสัมผัสลุงตาอยู่หม่องมูลมั่งตายายถือสวนเล่าแม่นบ่ค่ะ
มูลมังตายาย เออ ครับครับมูลมังตายาย
โคกหนองนาเป็นโคกหนองนาแม่นบ่
ครับโคกหนองนา
อ๋อโคกหนองนา
โมเดลของ
โมเดล
ของรัชกาลที่เก้าละ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะเดี๋ยว
สามร้อยพ่อ ครับผม
เดี๋ยวเอาแหนแดงไปเลี้ยงขยายอีกก่อนเดี๋ยวสิตามไปดู
ครับครับ ครับ
อ่าอ่าคุณยายค่ะค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
คุณยายถากะสิ
นั่นละเฮาก็สิค่อยเป็นค่อยไป
สัมผัสลุงตา เอา
ทุกอย่างนี่มัน
ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
นี่ว่าว่าแล้วก็เลยไป
จ้า
ซื้อดังมาเฮ็ดทดสอบเลย
แต่เมื่อนี้ยี่สิบกว่าโลนี่ละ มือวันเสาร์ก็สิมีผู้มาเอาอีกเนาะค่ะเนาะติดต่อมาแล้วเพิ่นอยากมาเห็นสวนเพิ่นอยากมาเห็นบ่อเพิ่นก็เลยว่าให้ขอไปเบิ่งแน่ผมสิไปเอาซื้ออยู่สวนเลยว่าซั่น ก็เลยว่าโอเค เอามือนี้มันค่ำแล้วพบกับคุณยายถาผ้าลุยสวนแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คุณยายขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับก็ สิบ่มากับไผดอกมาผู้เดียวนี่เพื่อหยังเพื่อ
สวัสดีค่ะ
รถจอดไว้ข้างนอก
ครับก็จะเอาตรงนั้นล่ะ
มาตัดตัดตัดไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดกระตา
ตัดตัดแล้วก็หอบออกไปตรงนั้นเลยเพราะว่าอยู่ทางป่าไม้
จ้ะ
สิบ่เข้ามาพี่แต่คันมีเจ้าของเนี่ยเขาสิเข้ามา
จ้ะ จ้ะโอเคนะคะเนาะ
มันเปิดใบเนาะ
บ่ได้แต่แต่ก็ มันก็ อยู่ข้าง